เออ
เห็น
เห็นหอดหน้าเมี่ยงพุ่นล่ะ
พูดตายอีโมกัน ให้กูไปแทนกูจะไปได้ไงพรุ่งนี้วันพระ
เอายก อยู่คนเดียว
เออ
มันบอก
ไปกะดึกก็ได้อยู่เนี่ยไปเข้าห้าทุ่ม
ไปเลย
จะไป
มึงก็อยากให้กูได้แต่เงินแต่ไม่ดูเลยว่าเหนื่อยไม่เหนื่อย
อ่ะ
ออกพรุ่งนี้แปดโมงมึงเหนื่อยไหมล่ะ
อ่ะออกแปดโมงเหรออ๋อ
เอา ไอ้ขี่คือบ่มีออกเป็นเฮ็ดมันตลอดเวลาเลยติเดี๋ยวนี้
ปีใหม่หอดมืออื่นนี่ละ
ตลาดยิบซี่เลย
พรุ่งนี้มึงทำดอกไม้ได้เหรอกูกลับมากูไม่ได้นอนกูก็ต้องนอนหลับ มึงจะอยากให้กูไปทำ
เอากุ้งมาใส่อีกนะ
เอามาเลย ใส่กุ้ง
จานมา
จานไม่มี
ใส่ถาดอยู่เอาแก้วออก
อืม
เอาเส้นมาลงนั่นเลย
มึงปามนี่แล้วลูก เดี๋ยวที่กูไปกินไอติมนี้มาแซ่บติ ซื้อมาใหม่
จิ้มไปเลย
เนี่ย
แบบแบบ
เนี่ย วุ้นเส้น เพราะว่ามึงเอาหมูมากินอยู่ทั้งเที่ยงหมูคือกินเดียว กูไม่ได้กินเลย
ใช่ป่ะ
มันออกเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้
เอาผักมา
ฮะ
ผัก
ทำไง นั่นจะพากุหลาบไม่ได้ออกมา
แม่ไม่ให้
ของพลอย
ของแม่บริจาคมา ต้นบ่ กินยำเลยสนิทกุหลาบไม่ขึ้นหาให้กูบอกเอาสองถุง
เอาไม่แบบ
จะเอากุหลาบ แล้วจะสองถุง
เราให้เท่าไหร่
พันเดียว ที่หนีสามร้อยไม่บาท ค่าดอกรักดอกรักร้อยสามสิบมันบ่ ตอนมันนี่แหละมันนำมืออื่นต้องเอามือมันขายของเก็บมันสิไปกรุงเทพเลย
พรุ่งนี้
อืมก็ไปตัวไปนอน ไปหอดเข้า มันขึ้นรถได้รอบสามทุ่ม เขารับรถเหรอ
ที่จับเอา มันมีสามพันกับไปจับเลยมันจะได้อยู่ดอกรถมัน เนี่ยมันสตาร์ทยามเดี๋ยวจะนั่น นี่นี่กัน
สามพัน
นี่สองสามพันนี่พยายามต้องเฮ็ดไปร้อยหาที่ที่มาใส่ก็ แม่บ่มีแต่ขนาดยังบอกแม่ว่ามันมีเอา
มันมี
แต่แล้วจะได้เอาใส่อันนี้ใส่บ้าง แม่ที่อยู่บ่ได้ตั้ง
เนี่ย
ดาวเรื่อง บ่มีเงินมันแม่นั่นเจ้าก็สิเฮ็ดไว้ให้อยู่ดอก เดี๋ยวนี้
เอาวันนั้นเมื่อวานที่ไปเอาดอกไม้เอาไปกี่ถุง
ทำไมเนี่ย
ดาวเรืองอะ วันที่เราออกไปเอาแล้วพี่ถือเข้าห้องไปกี่ถุง
มันก็ครบมันก็ครบ
สามถุง
สาม
อืม
ไปเอาอยู่นู่นอีกหนึ่งเป็นสี่
อืม
ต้องจ่ายแม่สี่ถุง
กูเอาของกูมาถุงนึงวันนี้
อืมมันหนาวกว่านี้ อืม
โตละโลละมัน
ตัวละ ตัวละแปดสิบบาท
อืม บ่แพงเลยมันเป็นเป็นอยู่ กินนับนับอยู่
ไปที่สูงไปไปเอ็มลงอีก นี่ครับเอาไปลงอีกไปที่สูงไป มันคือแห้งนะบ่แซ่บ มันไปอยู่เครื่องออกเลย
ไงล่ะ พี่เอานั้นให้หน่อยดิ
เออ เอาอะไร
เอา iPad ให้หน่อย
iPad
เปิดการ์ตูนดู
โอเค โอเค
แล้วอีโมไม่ได้รับหรอกมึงเนี่ยมีงานเหตุอยู่ บอหรอก
เก็บของเอ็ม
อืม
เศร้าหรอกไปกินเอื้อสูหล่น
เอ้ยเอ็มจะกินเล่น
มึงส่วนมันแต่
ตะเกียบอยู่ไหนครับแต่ตะเกียบเอ็ม
จะกินเล่มสูมีดอกไม้หรือพ่อหรือเปล่า
มีห้าสิบพวง
ห้าสิบพวง ว่าก็เห็นเห็นเราซะเลยให้มันไปห้อยอยู่นะแม่เอาหนูไปเฮ็ดงานไหม
เออมันห้อยหลายขันเดี๋ยวเขาไปห้อยหลายขันประคาน
อืม ฮะ
เดี๋ยวห้อยหลายขัน
พูดอะไร
เบอร์เอาบอดอกไม้อ่ะ
ไปไป
เอาเอาอีกโลด
ไป น้องไปทำงานต้องเหนื่อยแน่นอน
อืมมันต้องแนวหนาวถึง ยันน้ำละ ทำไมมันแบบเครื่องเดือนละมึงหนาตีว่ากูมันยัง
หืม สบายยัง ไปขายอีก ทำน้องไม้เรื่องไปส่งน้องอีก
อาทิตย์เดียว
หืม
มันจะอย่างนั้นน่ะมันอย่างเนี้ยไปเฮ็ดงาน
อืม แม่จะไปกรุงเทพจากมือ สิบมือ
ครับแม่แม่ใจของมันเนาะ มันสิเศร้านะสูไม่อยากดูยานี่สูอดเอา นี่เริ่มอดตั้งมานี่แหละ
มันยังไม่ได้ลด
มันกูยังอดนี่
มืออื่นเนี่ย
อดต้องอด
ดูเลย
มันตองมันมันจะไปมันจะไปป่ะมันมันจะไปเลยเนี่ย
หืม
พี่ตองมันจะไปอยู่โดนนะ
จ้ะ
มันบอกแม่อยู่ว่า เจ๊ผมบ่เอาเงินหยังดอกแล้วเอิ้นแม่เจ๊ เจ๊ผมบ่เอาเงินดอกอัน เจ๊ซื้อ อันหาเงินซื้อนาจะคงเด้อ เดี๋ยวก็ขุดขุดสาเลี้ยงปลาเดี๋ยวเจ๊เขาเพื่อนเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เจ๊มาเอาไปกินเอาไปขายแล้วมา ขอแต่ให้ผมเดี๋ยวนี้หมองอยู่แล้วว่า จะไม่ได้เลยล่ะ ฮะ ไม่เห็นแล้วเขาเอาของเขาไปบ่ได้ดอก แม่นเราสิเฝ้าสิสิเฝ้าปลาเฝ้าเฝ้าเฮ็ดนาเฮ็ดหยังให้ แล้วว่าอยู่บ่มีไก่เราอยากเลี้ยงไก่เอาเอ็มนั่นเด้อุ้ยบอกเอ็มมานี่ได้เสียผมจะเลี้ยงให้เด้มันเสียนนั่นนี่เพิ่นว่า มึงรู้ว่ามื้อนี้แล้วนางเอากีบดอก ดอกดาวเรืองน่ะยายยายออกเป็นหม่องทางนั่งเต็มอยู่ เพิ่นน่ะไปยายหม่องหันว่าเดี๋ยวผมสิเฮ็ดห้องน้ำให้เจ้ แล้วไปยายหม่องเฮ็ด
แม่สิไปน้ำน้ำแห้งแล้ว
อิหยัง
เป็นเงินแม่เจ็ดพันแม่นบ่
อืม
อีกพันน่ะแม่สิหามาคืนแม่นบ่
เออมื้อมื้ออื่นพุ่นน่ะ กับค่าอิหยังกล้วยไม้กับ ของกูเอาไว้หั่นล่ะเจ้าบ่ได้ใช้ก็ใช้ บ่ได้ว่านั่นกูสิมื้ออื่นกูสิเร่งหาค่างวดรถอีกกับค่ามื้อฮื้ออีก
หาเงินรถได้บ่ไปขายของนะ
เออนาไปขายอยู่แล้วระดับพี่อ่ะ
ค่างวดรถเดี๋ยวก็ไม่มี
อืม
สู้ขายของปีใหม่สู้บ่ได้เงินนี่ติ
จักเงินไปใส่บ่เหลือจักเทื่อ ก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลยทุกทีซื้อนู่นซื้อนี่ได้ไหม
อ่านี่บอกว่าเก็บค่าของอะไรทุกอย่างหมดละ
เก็บหมดแล้วในบัญชีมีเท่าไหร่เอง วันนี้มันก็หักค่าประกันหนูสามร้อยยี่สิบบาทเฮ้ย วันพระใครจะไปหยุด
รถจะกลับบ้านได้หมดเนาะมึงเห็นบ่ซั่นน่ะรถแม่หญิงมีอยู่แล้วรถรถมันสิทยอยไปเรื่อยๆจนว่าฮอดวันที่เจ็ดแล้วมันเสียที่นี่ล่ะมันเสียที่มันมาเปลี่ยนไฟนี่ล่ะ
อ้าวเขาเปลี่ยนไฟแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแต่มื้อวานนี้
ตำรวจมาเปลี่ยนดิ
เออ
เออ
ไว้แม่เปียมันยังมีหลดไว้หนูหดกับบ่มี
อืม ไฟเอ็มมันเปาะไฟแดง สามสี่ที่
ของกูมันก็นั่นอยู่แต่ว่ามื้ออื่นมันพระมันพามันก็นั่นอยู่ดอก
ไฟนกฮูกมีคน
คันวันธรรมดามึงสิมึงมึงสิมีรถให้กูจอดบ่
ไฟนกฮูกไม่มีคนขายอ่ะ
มีไฟเขียวโดน
คนไม่ค่อยจะขายไฟนกฮูกอ่ะ
เป็นหยัง เขาบ่ค่อยลงขายกันหรอกติ
เขาไม่ค่อยอยากขาย มีแต่เขา ไฟหลักก็คือตรงตามนั่นแหละของเขา ตรงนั้น
พี่ไม่ได้ไปเห็นกับเขาหนูเป็นไงว่าเขาไม่ขาย
ให้ลูกน้องขายเขาไม่ได้ขาย
ก็ใช่ไง ก็ต้องให้ลูกน้องขายนั่นไง
เขาคือหาลูกน้องได้ได้คือว่าล่ะผู้ใดขายได้บ่ทนดอกไฟนี่มันขายยาก
อืม
พยายามเฮ็ดดอกไม้มันดีๆแหน่ ให้เขากลับมาซื้ออีก
เฮ็ดดีอยู่
ไฟเขาอั่น สิไปหานอนแต่วันดอกไม้กูเฮ็ดไว้เจ็ดสิบแปดสิบแล้วอยู่พู้น เดี๋ยวเร่งออกหาขายกูก็บ่อยากเอาเงินตัวนั้นมาใช้คือกันล่ะ เร่งหาเงินค่างวดรถใหม่
นี่หมูกินได้ละ
เออมันยังไม่สุกเลย
นี่อันนี้สุกแล้ว
ออกมาดิ
นี่บ่ได้ว่าสิมาเก็บไว้ของเจ้าของลูกเต้าจำเป็นมาอยากใช้ก็ได้เอาใช้หาใส่ไว้ใส่ไว้
อะไรนะ
เงิน
กำนัน
มื้อนี้หั้นนะกูก็ได้เก็บอีกอยู่อั่นจะจ่ายค่าดอกรักพู้นล่ะกูมื้อนี้กูได้ย่าง กูไปฮอดกูก็กินข้าวกูก็นอนเลยดอกไม้ก็บ่บ่มีดอกไม้บ่มีจักพวงเลยอีหนิงมาก็คือจั่งมื้อนั้นล่ะ ให้พ่อมึงเฮ็ด
อ้าว
กินได้อยู่
อ้าว
อืมเดี๋ยวก็ด่าอีก ทีนี้
เออ
เปลือกมันก็แก่เหมือนเดิม
เออ เลย มันติดหินอะไรหรือเปล่ามันก็เดี๋ยวก็เป็นอันนั้นอีก
ยันจะกูไม่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะ
ไม่เกี่ยวอะไรอะเวลา ป่วยอะไรไข้ลำบาก
ถ้าไม่ลำบากไม่ต้องดูกูแค่นั้น
อ้าว ก็ตัวเองไงเป็นคนลำบาก
ลูกตัวหน้าดำนี่
นั่นน่ะ มาตอแหละ
อีเตยมันบางใดมันเอาหนูมันเลี้ยงใส่
อ่า
โอ้ยก็ล้อคอ
เฝ้าบ่ได้ดอกมึง
ยังมันคือว่าดีแท้
อ้าวอะไร
มันปากเก่งสิมันขามันสินั่นมันมันย้านมึงไปโดนซื่อนี่ล่ะ
ไหมเราก็ต้อง มีงวดรถงวดอะไร
อยู่ได้ทำได้ อยู่ได้ทำได้ถามอะไรได้หมด
นั่นแหล้วมันก็บ่อยากห่างเมียมันเคยห่างเมียติ
เอาเอา
แล้วบัดนี้เป็นกูไปเฝ้ากูก็เป็นตัวหลักหาเงินนี่กู
พี่พี่ขายวันละสามสิบพี่เก็บให้ได้อยู่แล้ว
เหรอ
แต่ มึงชอบมาไปซื้อนู่นซื้อนี่ถ้ากูไม่อยู่นะ
พี่ซื้ออะไรอ่ะพี่เห็นอยู่ดิ
ค่างวดรถมันก็สิซอยอยู่มันบอกไว้อยู่
พี่ซื้ออะไร
อันมันมันแม่ไปมึงน่ะ
โอ้ซอยมันจะหลายบาท เอาน้ำแข็งให้ก้อนนึง ปล่อยมันดิ
อืม
หนึ่งชั่วโมง มันไปขี้เองมันมาไม่ถึงเชือก
มานี่
แล้วก็นำหามึง
ไม่ถึง
อืม
วันน้ำหาดอกหมูอันปล่อยมันไปขี่มันก็กลับมา
ไปเก็บเพิ่งแล้ว
อืม
มึงก็ห้ามไม่ให้กูปล่อยเหมือนกันนั่นแหละอย่ามาทำเป็นฮือเป็นฮา
เก็บมามันเยอะมันต้องให้มันนอนบ้านแล้ว
นี่คือบ่ใส่ไข่
ให้มันนอนข้างนอกก็แล้วจะได้เฝ้าบ้าน
โอ้เก็บไปนอนหาหลับหานอนเด้อ
จีก็เรื่องจริงล่ะก็ให้มันนอนข้างนอกมันจะได้เห็นคนก็จะเห่า อยู่ข้างในมันเห็นอะไรอ่ะ
มันน่ะเห่านำคือว่าล่ะ
อืม คิดถูกปะล่ะ
อืมมันเห่า
<laughs> นานมองไหน
เมื่อเห็นบ่เด็กๆมึงเห็นบ่ มันทักมาน่ะมันกูสิลงมา
อย่ามองหน้าดิเออคนพูดถูก
เสียงแบบพันบักเมษามันเห่ายามดึกคือมันเห่าคน
อืม
บักเมษาน่ะ
เอากุ้งใส่เลยจะได้ตักเข้าไปในห้อง
อืม
เก็บเด้อ
ไม่ทำมันใช่ไหมดอกไม้มึงจะไปทำเองใช่ไหม
ทำทำทำ อ้าว ก็ไหนบอกว่าจะประกอบบัว
ก็กูจะพับให้มึงก็ประกอบ
เออก็นั่นนะนี่คือประกอบ
จะได้นอน
ยี่สิบ
งั้นมึงก็ไปทำกับแม่
ก็ไปกับแม่ได้พากันนอนแต่
อืม
เอาให้แกแค่ห้าสิบนั่นแหละหมดก็บอกว่าหมด
เช้า เยอะ บ่ต้องไปส่งอีกแค่นั้น
อืม
มึงก็ไปนั่งรอยเรื่อยๆไว้ขายตอนเย็นกับแม่อยู่นู่น
ว่าหมด
อืม
เออขายตอนแรกกับแม่อีก
หาค่างวดรถให้มันได้นะ
นะ ไปแล้วเหรอแม่
ไปก็มึงเอาคือว่าไปหานอนมื้ออื่นสิเจ็บขาแข้งมันตองมื้อนี้เจ็บหมดอุ่นบ่นั้นบวมมื้อเนี่ยบวมอีหลี
บ่ใส่ถุงเท้า
ใส่ ใส่แล้วมึงกลัวเห็นบ่มื้อนี้กูสิกูสิมาใส่รองเท้าสวนนี่อู้มันนะบ่ปวดบวมอีหลีเลย
ใส่ถุงเท้าแบบ
เนี่ยบางนี้กูก็ปวดเนี่ย
มันแน่นนะดึงให้มันแน่นมันก็เป็นแหละ
น้ำนิ้วกูน่ะเป็นหมดน่ะ มองคอขากูก็ปวด มาหาเก็บออกเด้อเขามาขึ้นไปค่ะ ยามมื้อเช้าไปเฮ็ดงานมันมีคนอยู่บ่เป็นตา
ไม่ได้ไปกินเลยล่ะ
อืม
เอามา
มาขึ้นเลยจังซั่น ตอนนี้ก็สกปรกสกปรกเลยกู คือบ่กินยาหรอนะ
เอาน้ำมาละเติมน้ำมาละ
มันเปล่าไง
เออก็นั่นน้ำ น้ำมัน
น้ำเปล่าในถัง อิหยังบ่ใส่ละแก้วแม่มา
อืม
ไปเอามึงยังจะมายื่น
เออ ไม่ได้ยืนอะไรอ่ะพี่
ไม่ได้ยืนนี่ไม่ยืนอยู่เอาแก้วน้ำมาให้แม่ตองกินยา
นี่ล่ะ
แก้วไหนนี่เหรอ
อืม
มึงนี่มันจอมตอแหล
ไม่ต้องมานั่นไม่ต้องหัวเราะเองมันท่วมมัน
เดินไปเอาน้ำเปล่ามากินด้วย ลองมันดูดิ พอ เข้ามา
อืม ลมแรงไม่ใช่เมษาพี่เฮา
อืมอืม
ตายตายกู
หืม
ยาสูบยาอดเอาเดี๋ยวนี้ ก็ซื้อยาสูบไปร้านค้ากันยังมาซื้อดิ เอามาสิอดเห็นบ่ได้
ซื้อ เออพี่น้องโอ้อิ่มแล้วอิ่ม เบิดเกลี้ยงเลยพี่น้องเบิดแล้ว กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ ตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มจะไปทำดอกไม้ตอนไหนนี่ หืม เรือหลายอยู่หมู่นี่กินบ่เบิด ลงทุนเบิดไปห้าร้อยกว่าบาท
รำคาญถ่ายอยู่นั่นแหละ
เฮ้อ เบิด